ได้นะฮะแต่ว่าออกมาร้องเมื่อกี้ก็มีบกตกมาด้วยนะครับ enjoy อยากให้ enjoy กับการแสดงหน้าเวทีของเรา
ครับผม
ช่วงนี้คอนเสิร์ตของเราก็เราขอรับใช้เพียงเท่านี้นะครับ วาจาใดกิริยาใดไม่สุภาพช่วงนี้คอนเสิร์ตหัวค่ำก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงแล้วฝากพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนกับการแสดงกับท่านผู้ชมที่ด้วยกันแล้วกันครับ
ครับผม
สิ่งหนึ่งเลยนะที่มันเป็นอุปสรรคกับ
การแสดงออกอะครับรู้สึกสนุกเฮฮาก็แสดงออกมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเอ้ยนั่นเล่นใหญ่ไป ขนาดนั้นขึ้นมาเล่นลิเกเถอะ
<laughs>
ถ้าจะขยับตัวขนาดนั้นหรือเสียงปรบมือเวลาถูกใจ
ครับผม
อ่าอันนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่เป็น react กับนักแสดงด้านหน้าเวทีอันนั้นใช่เลยอันนี้เป็นอุปสรรคกับทุกศาสตร์นะไม่ใช่ลิเกอย่างเดียวนะ
ครับผม ครับครับ
ตอนนี้มันเป็นหมดเลยฝากไว้ด้วยกันได้กันครับในช่วงนี้ enjoy นะครับฝากแม่แม่พี่พี่ๆที่ท่านที่ชอบการแสดงศิลปะลิเกไทยเดี๋ยวได้ชมอย่างเต็มรูปแบบช่วงนี้ไม่เสียเวลาชมการแสดงลิเกได้นะโอกาสนี้ครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือเป็นกำลังใจมอบให้กับศิลปิน